อำเภอเมืองพังงาจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสัญจร ครั้งที่ 6/2553 เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 11 มิถุนายน 2553 นายสุทธิพงศ์สิริบุญหลง นายอำเภอเมืองพังงา เป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพังงาสัญจร ครั้งที่ 6/2553 โดยมีนายสุพนนท์ผลแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตากแดด ให้การต้อนรับและเข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลตากแดด ตำบลตากแดด อำเภอเมืองจังหวัดพังงา ภายในการประชุมดังกล่าว มีการเตรียมการออกหน่วยเคลื่อนที่ตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนของจังหวัดพังงา ในวันที่ 17 มิถุนายน 2553 ณ โรงเรียนบ้านตากแดด หมู่ที่ 2 ตำบลตากแดด อำเภอเมืองจังหวัดพังงา เพื่อให้ข้าราชการทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประชาสัมพันธ์ และเชิญชวนราษฎรในหมู่บ้านใกล้เคียง ให้เข้าร่วมโครงการตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวนอกจากนี้ในที่ประชุมได้มีการจัดทำแผนการรับบริจาคโลหิตประจำปี 2553 ของเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา โดยการกำหนดรับบริจาคโลหิตณที่ว่าการอำเภอในเขตอำเภอเมืองพังงา ปีละ 4 ครั้ง โดยในครั้งต่อไปจะรับบริจาคโลหิตในเดือนกรกฎาคม 2553 ซึ่งทางเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาจะได้แจ้งวันที่รับบริจาคให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ด้านนายอำเภอเมืองพังงาได้กล่าวเน้นว่าต้องการให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องที่มีรถประจำหน่วยงานนำรถไปคอยให้บริการรับส่งประชาชนที่เข้าร่วมบริจาคโลหิตด้วย